สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยๆ น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ต้องบอกว่างามจริงๆครับ Nissan Sunny neo นะครับ ตัวนี้ปี สองพันสาม หนึ่งจุดหก ออโต้นะครับ น้ำมันล้วน ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ จุดเด่นของเขาคือหลังคาไม่ผุนี่คือว่าผ่านครับรุ่นนี้ ลองชมดูนะครับ หลังคาสวยเงาแวบแบบนี้ สีดีครับ ลองชมดูได้นะครับ รถอยู่แถวแบริ่งนะครับ สมุทรปราการ ลองชมนะครับ ถ้าชอบให้เน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับ ภายในสวยงามนะครับ เบาะหนังลายไม้แบบนี้เลยนะครับ ถ้าชอบหาอยู่รีบโทรเจรจาสอบถามนะครับ เจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะครับ คันนี้ขับส่งให้ได้นะครับ ใครสนใจพร้อมจบโทรเลยนะครับ สวยครับ ลองชมดูก่อนได้ เอกสารถูกต้องหมดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ ผมจะคอยแนะนำอยู่เสมอว่ามันก็ใช้งานง่ายครับ หนึ่งมันเป็นตระกูลแท็กซี่ครับ มันก็ใช้งานสบายครับ ดูแลไม่แพงครับ และที่สำคัญราคาซื้อนี่มันยังไม่แพงเลยครับ เนี่ยสภาพแบบเนี้ย เจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะครับพี่น้อง ซื้อไปมันมีปัญหาก็ค่อยเก็บทำตามอาการครับ มันดูแลง่ายซ่อมไม่แพงครับ ลองชมดูได้เลยนะครับ ถ้าใครพร้อมจบได้จบเลยนะครับ มัน มันสวยจริงนะครับ คือสภาพนี้มันสวยเกินราคาครับ ปกติผมนึกว่ามันจะไปอีกราคาหนึ่ง แต่ไม่ใช่ครับ น้องเขาปล่อยราคา เจ็ดหมื่นสามพัน บาทครับ ต้องบอกว่างามมากๆนะครับ ราคานี้ปล่อยมาแบบนี้ถือว่า ใครได้ไปคือคุ้มอะครับ ก็ทรงมันสวยแล้วก็มันดูแลไม่แพง ซ่อมก็ไม่แพง แล้วซื้อก็ไม่แพงนะครับ นิสสันมันดีตรงนี้ครับ และที่สำคัญนะครับ มันงามครับ ชอบโทรเลยนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สำหรับช่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นคันไหนก็ตามนะครับ ชอบให้เน้นโทรเจรจาไปก่อนเลยนะครับ เพราะต้องขออภัยนะครับ บางครั้งผมไม่ได้เข้ามาตอบนะครับ ก็รูปสวยจริงครับ มีแสงนั่นนู่นนี่เข้าไปก็ดูงามครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งอย่างครับ สำหรับใครที่ขายรถก็เน้นให้ถ่ายรูปสวยๆครับ มันจะดึงให้รถเรามีค่ามากขึ้นมานะครับ นี่ดูพวงมาลัยนะครับ งามมากนะครับ ไม่แตกไม่ยับไม่ย่นนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ คันนี้สวยจริงครับ ลองชมดูด้วยตากับภาพที่ได้มาที่ถือว่างามครับ ใครอยู่ใกล้รีบเลยนะครับ โทรได้โทร จบได้จบครับ เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดครับ สวยครับ นานๆจะเจอแบบนี้ นี่นะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ใครพร้อม จัดได้จัดครับผม ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่ช่วยดูโฆษณาให้นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ